สวัสดีครับ บริษัท A S P Controller System นะครับผม วันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับ เป็นระบบ Lighting นะครับผม Lighting Control ก็คือเป็นระบบควบคุมระบบแสงสว่างนะครับผม เปิดปิดแสงสว่างอัตโนมัตินะครับ ตู้นี้นะครับสั่งงานด้วยระบบ Timer นะครับ จะมีฟังก์ชัน auto เพียงอย่างเดียวก็คือ Timer นั่นเองนะครับ ลูกค้าต้องการให้เปิดปิดนะครับ ตามวันเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับผม ตัวนี้ใช้คุมในเรื่องของ หลอดไฟนะครับ เป็น แอล อี ดี เนี่ยขนาด แปดร้อย วัตต์นะครับจำนวน สิบเอ็ด ชุดเลยนะครับผมก็คือเปิดปิดพร้อมกันนะครับผม ตัวนี้เราก็เอาคำนวณจาก วัตต์ของหลอดลูกค้านะครับผมแล้วก็มาดีไซน์เป็นตู้ control ขึ้นมานะครับ ตามที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นตู้ กันน้ำนะครับ ฝาสองชั้น ด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ เราสามารถติดตั้งแบบ outdoor ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็น indoor ก็ได้นะครับ ข้อดีของตัวตู้ตัวนี้เราสามารถติดตั้งได้ทั้ง แบบ ตากแดดตากฝนเลยก็ได้นะครับ หรือจะอยู่ภายในอาคารก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ภายในอาคารก็เป็นการป้องกันฝุ่นหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถดูการทำงานได้จากตัวด้านหน้าตัวนี้ที่เป็นกระจกนะครับผมเราสามารถ ดูได้ว่าตอนนี้มีไฟเข้ามาหรือระบบมีการเปิดไฟหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะผมเราสามารถที่จะ ดูนะครับผ่าน กระจกเข้าไปได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อเราเปิดมานะครับก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งระบบ manual และ auto ให้นะผมก็คือถ้า manual เนี่ยเราสามารถที่จะทำการเปิดปิดเองได้ด้วยการบิดสวิตช์ selector ตัวนี้นะครับ เราต้องการจ่ายไฟให้กับโหลดที่เป็นหลอดไฟของเราเนี่ย นะครับผม ตามโหลดลูกค้าเลยก็คือจ่ายไปยัง ไฟใต้อาคารหรืออะไรพวกนี้นะผมก็สามารถ เปิด manual ตัวนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็น auto เมื่อเราบิดเป็น auto เนี่ยเราจะใช้ timer ภายในตู้เป็นตัวสั่งงานนะครับ หน้าตู้ตัวนี้จะมีหลอดก็คือหลอด power ตัวนี้ก็จะเป็นการจ่ายไฟเข้ามาในตู้ on breaker ขึ้นปุ๊บ ตัวนี้จะติดขึ้นมา ส่วนตัวนี้จะโชว์สถานะ open ก็คือถ้า มีการ manual หรือมีการสั่งงานของระบบไฟวิ่งออกไป ที่ตัวโหลดของเรานะครับ ก็จะทำให้โหลดของเราเนี่ยที่เป็นหลอดไฟต่างๆเนี่ยก็จะติดขึ้นมา หลอดตัวนี้ก็จะโชว์การทำงานนะครับ เป็นระบบการทำงาน ขึ้นมานะ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมา ตัวนี้จะสังเกตว่า ชุด magnetic กับเบรกเกอร์เนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เพราะว่ากระแสโดยรวมของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะผมก็คือ แปดร้อย วัตต์ นะครับจำนวน สิบเอ็ด ชุดเลยเนี่ยก็คือ สับจ่ายนะครับผ่านชุด magnetic ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โดย เบรกเกอร์ของเราก็จะดีไซน์มาตามนี้เลยนะครับคำนวณตามโหลดตามสเปค นะครับให้ตรง นะครับแล้วก็ เป็นเบรกเกอร์ main นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ control นะครับ ชุด timer นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมดิจิตอลตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการตั้งวันแล้วก็เวลาได้นะครับ วันก็สามารถตั้งได้จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ส่วนเวลาเนี่ยเราโปรแกรมได้ on off ได้ทั้งหมด สิบเจ็ด รอบการทำงานนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นดิจิตอลนะครับปกติจะใส่ timer ที่เป็นอนาล็อกให้ก็คือทำงานเปิดปิดทุกวัน เวลาเดิมนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ย อาจจะเป็นความต้องการของลูกค้าที่อาจจะเปิดปิดแต่ละวันไม่เท่ากัน หรือ ในช่วงเวลาที่ทำการเปิดปิดเนี่ยอาจจะเป็นการกำหนดช่วงเวลา นะครับในการสั่งเปิด เพราะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นการ ใช้ในเรื่องของ timer ที่เป็นดิจิตอลตัวนี้เข้ามา มันสามารถกำหนดวันแล้วก็เวลาได้ตามที่เราต้องการนะครับ เราต้องการให้เปิดวันไหนจันทร์ถึงอาทิตย์ต้องการเปิดวันไหนเนี่ยเราเลือกได้เลย นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุด magnetic นะครับ magnetic ตัวนี้ก็คือ เป็นตัวรับโหลดนะครับ รับโหลดแล้วก็จ่ายออกมาที่โหลดด้านล่างนะครับ ที่เป็น output ด้านล่างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองซูมเข้าไปนะผม ตัวนี้ก็คือ ไฟของการไฟฟ้าวิ่งเข้ามานะครับผม input สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ มี line มี neutral มี ground นะครับ เข้ามาตรงจุดนี้ แล้วก็ output นะครับ lighting ก็จะมีทั้งหมด สาม ชุด นะครับ เราสามารถ ต่อทั้ง สาม ชุดนี้ได้เลยนะครับ อาจจะแยกเป็น แต่ละชุดต่อไปยังโหลดของเรานะครับ ตัวนี้เราแยกเอาไว้ให้นะครับ เราจะ แยกแล้วก็ทำ mark ไว้ให้เลยนะครับผม ลูกค้าสามารถเบิ้ลสายเข้ามาได้นะครับ อาจจะ ในหนึ่ง output อาจจะเบิ้ลมา สองสาม ชุดนะครับของตัว สี่ ชุดนะครับผม สำหรับแปดร้อยวัตต์อะไรพวกนี้นะผม ก็จะมีทั้งหมดเลยก็คือแยกไป output และ สี่ โหลดของลูกค้านะครับ ก็คือ แปดร้อย วัตต์คูณ สี่ เข้าไปต่อช่องนะครับ ลูกค้าเฉลี่ยเข้ามาได้เลยแบบนี้นะครับ เป็นการต่อ โหลดเข้ามานะครับ แล้วก็เจาะเอาสายเข้าด้านล่างตัวนี้ของตู้นะครับ ตู้ก็เอาไปยึดติดผนังได้เลย นะครับ ประมาณนี้ ระบบการทำงานนะครับผมอย่างที่บอกไปก็คือถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นเลยนะครับผมเริ่มต้นเลยแล้ว off breaker ตัวนี้ลง นะครับ ไฟหน้าตู้นะครับ ก็จะมีมีอะไรติดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมอยู่ตำแหน่ง off ถ้าเราทำการ จ่ายไฟการไฟฟ้าหรือต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ทำการ on power ตัวนี้ขึ้น แล้วก็ on control ตัวนี้ขึ้นนะครับ พอ on control ตัวนี้ขึ้นปุ๊บไฟก็จะวิ่งมา โชว์สถานะให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ย นะครับ power ก็คือมีระบบไฟวิ่งเข้ามาในตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการสั่ง on นะครับ ด้วยระบบ manual เนี่ยเราสามารถบิดได้เลย พอบิดปุ๊บเนี่ย นะครับ ชุด magnetic ข้างในนี้ทำงานนะครับ ตัวนี้ทำงานปุ๊บไฟก็จะวิ่งออกมาที่ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นเลยก็คือเอา test lamp วัดนะครับ ด้าน output นะครับผม นี่นะครับ output มีไฟออกมา ถ้าเราปิด นะครับปิดปุ๊บเนี่ยก็คือชุด magnetic ตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นการสั่งปิดระบบ ไฟให้เรานะครับ ไม่มีไฟออกมาแล้วนะครับผม เสียงนะครับก็คือ เอ่อลองสังเกตดูนะ ฟังเสียงดู เพราะว่าตัวนี้เนี่ย magnetic มันค่อนข้างใหญ่ เราจะได้ยินเสียง magnetic ค่อนข้างดัง อ่าแล้วผมตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นคอยแม่เหล็กตัวนี้เนี่ย สั่ง ชุด magnetic เนี่ยสับ on เข้าไปเพราะว่า load มันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการ สับหรือ การ ทำงานของ mechanic เนี่ยมันจะต้อง ป้องกันการ arc เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีความเร็วหรือแรงนะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสเนี่ยมันสัมผัสกันได้เร็วที่สุด ป้องกันการ arc ของ load นะครับผม เพราะ load ตัวนี้ ค่อนข้างแอมป์ค่อนข้างสูงนะครับผม เสียง magnetic ก็จะดังประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือการ manual นะครับ เราก็บิด manual ที่หน้าตู้ตัวนี้เลย นะครับ หลอดก็จะติดแบบนี้ นะครับ magnetic เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนะครับ มันก็จะหดเข้าไปแบบนี้ อ่า นะครับ คราวนี้เป็น ระบบ ทำงานแบบ auto บ้างนะครับผม เมื่อเราบิดไปที่ auto ปุ๊บ ยังไม่ทำงานนะครับผม เพราะว่า ตัวนี้มันจะต้องใช้คำสั่งจากตัว timer ด้านในตู้ตัวนี้เป็นตัวสั่งออกมา ซึ่งการเซตค่าตัวนี้เนี่ยก็จะ มีลงเอาไว้ใน ช่อง YouTube ของเราแล้วนะครับ ก็คือ สามารถที่จะทำการ เข้าไปดูได้ว่าเซตค่าแบบละเอียดยังไงนะผม ก็คือวันนี้เนี่ยเราก็จะมา อธิบายในเรื่องของ การทำงานของตัว timer เช่นถ้าสมมุติว่าเราตั้งด้านหน้าตู้เป็น auto แล้วเนี่ย และตัว timer ตัวนี้นะครับเป็นตัวสั่งออกมานะครับ timer สั่งจะมี ไฟสีแดงติดเป็น out นะครับผม ตัวนี้เนี่ยไฟก็จะวิ่งออกมาปุ๊บก็จะสั่งให้ open เลยนะครับ ในโหมดของ auto จะทำงานตามช่วงเวลาที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองทำงานอัตโนมัติเลยก็คือเปิดตอน เอ่อสักประมาณหกโมงเย็นนะครับ ไปปิด หกโมงเช้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเกิดเป็นไฟแบบทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่า เอาไปใช้กับงานประเภทอื่นๆ อาจจะตั้งวันเวลาตามกำหนดร้านเราเปิดหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะผม สมมติว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปคุมหลอดไฟใน ห้างหรือ เป็น ลาน จอดรถ นะครับผม หรือจะเป็น car care ที่อยู่ใต้ลานจอดรถอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็สามารถกำหนดเวลาในช่วงการเปิดร้านของเราได้นะว่าเราจะเปิดร้าน ตอนกี่โมงนะครับ ปิดร้านตอนกี่โมงเนี่ยเราใช้ตัวนี้เลย มันจะทำงานอัตโนมัติให้เรานะครับผม ประมาณนี้ นะครับ การตั้ง นะครับเราก็จะเห็นตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราซูมเข้าไปนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเลยนะครับ มีทั้ง manual นะครับผมตัวนี้ นะครับมีมี on นะครับกดคำว่าเมนูตัวนี้เข้าไปนะครับผมมันจะมีคำว่า off off ก็คือสั่งหยุด นะครับ magnetic ไม่ทำงานแล้วนะครับ สั่ง off แล้วก็มีคำว่า auto กดครั้งหนึ่งจะเป็น auto แบบนี้ auto แบบนี้ก็คือ อ่ามันจะทำงานตามช่วงเวลาแต่เรา แต่ถ้าเราแบบกดไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็น on เลย on ก็คือเป็น bypass เราสามารถสั่ง on จากตัวนี้เข้าไปได้เลยเหมือนกับการบิดสวิตช์หน้าตู้ให้เป็น manual นั่นเองนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราตั้งเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตั้งให้เป็น auto ด้วยนะครับเพราะการตั้ง auto เนี่ย มันจะทำให้ อ่า timer ตัวนี้มีการสั่งงานออกไปได้นะครับ เดี๋ยว มองไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวจะซูมไปให้เดี๋ยวจะ แกะพลาสติกหน้าตู้ตัวนี้อ่าหน้าหน้าจอออกก่อนนะครับตัวนี้อ่ามันจะได้เห็นชัดขึ้นนิดนึง คราวนี้นะที่เราเห็นนะผมก็คือเป็นตามนี้เลยมี auto ขึ้นมานะครับลักษณะประมาณนี้ อ่าเรากด on ปุ๊บทำงานเลยนะผม ถ้าเกิดกด off ก็คือหยุด ถ้าเราตั้งเป็น auto นะครับมันก็จะขึ้น auto แบบนี้ให้ นะครับ ก็เราก็จะต้องตั้ง เวลานะครับก็คือสมมติเราต้องการเซต เวลานะครับ อย่างแรกเลยเราต้องหา ตัวนี้มานะครับเพื่อครั้งแรกในการ reset ระบบเนี่ยมันจะ reset ทั้งเวลาและวัน นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องตั้ง วันเวลาให้ตรงก่อนนะครับผมเช่นวันก็คือวันวันพุธนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเก้าโมงนะครับที่เรารีวิวอยู่ตรงนี้เราก็เซตไปเลยเรากดตัว H เข้าไปตัวนี้นะครับผมเรากด clock ค้างเอาไว้นะครับ นะครับผมกด clock ค้างเอาไว้ แล้วก็กดตัว H นะครับตัวเลขก็จะเปลี่ยนนะครับผมอันนี้เราทำมือเดียวนะครับกดยากนิดหนึ่งนะครับผมก็คือ เราสามารถใช้สองมือได้นะครับตอนนี้เราเก้าโมง แล้วก็ นาทีเนี่ยเราก็กด clock เหมือนเดิมแล้วก็กดตัว M ตัวนี้เพื่อตั้ง เวลาปัจจุบันให้ได้ก่อนนะครับผม เช่นถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเก้าโมงห้านาทีนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลย นะครับขึ้นอยู่ข้างบนตัวนี้ซูมเข้าไปอีก ให้เห็นชัดๆกันไปนะครับผม ด้านบนก็จะมี เป็นจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับให้เราเลือกตรงนี้เนี่ยวิธีการเลือกกด week นะครับผม กด week ตัวนี้หาเข็มเล็กๆมากด week ตรง ตรงคำว่า week ตัวนี้นะครับ วันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมจันทร์อังคารพุธนะครับเป็นการตั้งให้ตรง เบื้องต้นนะครับผม ก็เป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับกดปุ๊บ เรากด clock แล้วกด week ไปเลย กดยากนิดนึงนะครับถ่ายมือหนึ่งนะครับผม แต่จะลองให้ดูเนี่ยนะครับพอกดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนวันไปเรื่อยๆเลือกให้ตรงนะครับผมจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยถ้าสมมติว่าตรงวันเรียบร้อยแล้วเวลาเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาเซตกันในเรื่องของ อ่า การทำงานนะครับเช่นถ้าสมมุติว่า เราต้องการให้ทำงานวันไหนเนี่ยเราก็เลือกได้นะครับผม โดยการ เวลาที่เราต้องการให้ทำงานก่อนเนี่ยเราก็ set up ตัวนี้ครับ กดหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นคำว่าหนึ่งแล้วก็ on on นั่นหมายถึงว่าโปรแกรมที่หนึ่งเราต้องการให้ on ตอนกี่โมง เราจะให้มัน on ตอน เก้าโมง นะครับ แปดหรือเจ็ดนาทีก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราตั้งไว้ที่ห้าแล้ว เราก็ให้มันทำงานสักประมาณเจ็ด เก้าโมงเจ็ดนาที แล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งก็คือให้มันหยุดนะครับ มันจะขึ้นคำว่าโปรแกรมที่หนึ่งแล้ว off ก็เป็นเก้าโมง นะครับเก้าโมงแล้วก็เป็นนาทีก็เป็น แปด เมื่อกี้ให้มันทำที่เจ็ดนะครับ เราก็ให้มันหยุดที่แปดให้มันเปิดสักหนึ่งนาทีเพื่อ test ให้ดูนะผมก็คือประมาณนี้ แล้วก็ ถ้าเราต้องการเวลา อีกช่วงหนึ่งนะครับ หรือ เราต้องการเซตเวลาได้ทั้งหมดเนี่ยหลายๆช่วงเวลาในการสั่งเปิดปิดนะผม อ่า นะครับ ตอนนี้เรา พอเราเซตเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณสิบ เจ็ดโปรแกรมสิบแปดโปรแกรมนะผมตัวนี้ แล้วก็ตั้งให้เป็น auto ไว้สังเกตดูนะครับ ตอนนี้เก้าโมงเจ็ดนาทีปุ๊บที่เรากำลังเซตอยู่ในเวลามันเดินไปด้วยนะครับ ซึ่งมันไปตรงกับที่เราเซตเอาไว้เมื่อกี้ก็คือเก้าโมงเจ็ดนาทีมันก็เลยสั่งเปิดให้เราครับ พอมันเปิดให้เราแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรารอนะครับหนึ่งนาทีเนี่ยเดี๋ยวมันจะสั่งปิดให้เรา ครับ ระหว่างการรอตรงนี้ก็คือหนึ่งนาทีเราเซตเอาไว้กันเมื่อสักครู่นี้ก็คือสั่ง on ตอนเก้าโมงเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็ไปปิดตอนเก้าโมงแปดนาที นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอตัวนี้นะผมก็คือเราสามารถเนี่ย เลือกวันได้ด้วยนะครับ ที่เราเซตไปแล้วเนี่ยเราสามารถไปติ๊กวันด้านบนว่าเราต้องการให้ทำงานทุกๆวันไหมนะครับ ถ้าเกิดทุกวันเราก็ติ๊กทุกวันเลย จันทร์ถึงอาทิตย์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา นะครับครบหนึ่งนาทีแล้วมันก็จะปิดตัวเองลงแบบนี้นะครับ มันก็ครบที่แปดนาทีตามที่เราเซตเอาไว้แบบนี้นะครับผม เราสามารถเลือกช่วงเวลาได้หลายๆช่วงเวลา นะครับ แล้วก็วันเนี่ย สมมติว่าร้านเราเปิด จันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ไม่เปิด เราก็ไม่ต้องไปเซตเสาร์อาทิตย์ ก็ให้ไฟมันปิดไปแบบนี้ก็ได้นะผม ขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้งานนะครับ เราจะดีไซน์ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนเนี่ยบอกเราได้เลยนะครับผม โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเราสามารถที่จะ ออกแบบนะครับตามสเปคของลูกค้านะครับ แค่บอกมาว่าโหลดลูกค้าเนี่ยเอาไปคุมอะไรบ้างนะผมไปคุมหลอดไฟขนาดเท่าไหร่นะผมแล้วก็กี่วัตต์กี่ดวง นะครับแล้วต้องการฟังก์ชันแบบไหนบ้างนะครับ เปิดปิด auto นะครับ timer ด้วย photo แสงด้วยก็ได้นะครับ หรือจะเป็นการควบคุมเปิดปิดสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาก็ได้นะครับ เราสามารถออกแบบดีไซน์ได้หมดเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตามเบอร์โทรตรงนี้เลย หรือด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะครับผม เว็บไซต์เว็บเพจต่างๆเนี่ยลงเอาไว้ให้นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสของตู้ control ตัวนี้นะครับ วันเดือนปีผลิตนะครับผม ตู้นี้จะรับประกันที่ หนึ่ง ปีนะครับ ตู้เราจะมีการ test ก่อนส่งงานลูกค้าทุกใบนะครับผม การันตีนะครับจากบริษัท เอ เอส พี ก็คือจะมีวิศวกรคอยตรวจสอบระบบการทำงาน แล้วก็ test ก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าตู้ของเรา ได้รับมาตรฐานแน่นอนนะครับผม เพราะเราจะต้องใช้ คิว ซี ที่เป็น วิศวกรเนี่ยนะครับทั้งระบบ control แล้วก็ power อะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ ให้ ทางวิศวกรเนี่ยออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้ในเรื่องของระบบสายไฟต่างๆ หรือวงจรต่างๆนะครับแล้วก็ให้ตรวจทานระบบ ให้ ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้เนี่ย ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมโอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามเอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ